อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้โหเป็นอาจารย์
ครับ
มันมันไล่หรือคนเอา แต่มีคนประมูลภาพนี่เฮียเดี๋ยวภาพที่ว่าอยู่นะ
เป็นเด็กที่น่าจะสนับสนุน อนาคต หาสมุดละ เนาะโอ้ยเลยนะมัน หาหายาก
ที่ถูกต้องนะครับ นี่ครับหนึ่งสอง เดี๋ยวขอ
อ่ะตัวนี้ให้มันตรงเฟรมเลยลูก ครับเอาวางลงก่อน
ให้ผมเอาตัวนี้กับตัวนั่ง
อ่าแล้วก็เอาตัวนี้เป็นตัววาง
เอออันนี้ก็วางอุปกรณ์
อีกแล้ว นั่นเป็นยังไงก็มันหัวดูครับ จริงเลยที่ปล่อยน้ำลงไป คุณสิงห์เห็นไหม
ตั้งแต่หกพันสาม หกพันสี่มันก็ยังไหวนะครับ ว่าต้องเป็นพวก เอ เจ็ด เอ สอง ก็ได้เลย
ไปหาเจียเนี้ยเจียนยุ่นทุกมือ
ครับตาม
นกกระทามันจะเป็นตัวเล็กๆมันจะอยู่
ว่าเดียว ว่าดี
อ่ามันเป็นนกที่อยู่
เพราะว่าเดียว
อย่าเพิ่งเล่นเดี๋ยวมันหมดก่อน
เล่นแล้วจะทำ
เอิร์ธเอิร์ธ น้ำลายไหลนะ เดี๋ยวเอิร์ธจะเสียสมาธิ
ครูดนตรีมันรูปหล่อโรงเรียนนี้ แม่เหล็กดึงดูด
ยั่งยืนเพื่อให้ รุ่นน้องๆได้เรียนบอกว่าโอเคศิษย์รุ่นพี่ของเรา เขาเก่งด้านนี้นะเขาสามารถถึงแม้ว่าจะมีโควิดวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศแม้กระทั่งทั่วโลกแต่เขาไม่ยอมแพ้กับ วิกฤตเช่นนี้เขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสหาความรู้ โดยเฉพาะอย่างเช่น การนำดินมาทำแบบนี้เขาก็เอาดินที่บ้านของเขาที่มีอยู่ค้นหาจนกระทั่ง เขาทำได้เขาเขาเก่ง ชื่นชมครับ
แล้วก็เพื่อนๆของเขานะครับผมท่านผอครับ สวัสดีครับน้องเอิร์ธครับผมตอนนี้กำลังจินตนาการในการวาดครับผมสวัสดีครับคุณครูครับเรียนเชิญคุณครูหน่อยครับอาจารย์ที่ปรึกษาเรียนเชิญครับผม
ครับสวัสดีครับ
เรียนเชิญครับท่านอยากจะทำบุญนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมภารกิจก็คือ อ่าท่านไม่ออกสื่อ แต่อยากจะส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาหรือคนที่ยากจนนั้นนะครับได้รับโอกาส สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจากชายนิรนามนะครับ ครับมอบให้ให้ ให้น้อง
เออเป็น
น้องเอิร์ธ ครับ เป็นทุนเป็นทุนการศึกษา นะตั้งใจเรียนให้ได้เรียนสมความมุ่งมั่นปรารถนา หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
โอเค
ครับนอกนั้นผมก็มีคนร่วมเดินทางด้วยครับเรียนเชิญท่านผอ.ภาคภูมิครับจากผอ.ภูดินนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของร้าน
ด้วยความยินดีค่ะ
พร้อมพันเนื้อย่างเป็นเจ้าของร้าน สวนกาแฟแก้วมังกรนะครับอยู่ที่กิโลเมตรที่สิบมอบเพิ่มอีก สองพัน บาทครับผม ครับผม ครับผม
หญิงนิรนาม
หญิงนิรนามไม่ออกชื่ออีกเช่นเดียวกันครับโอ้สายบุญผม <laughs> มอบเพิ่มอีก สองพัน บาทครับผม ครับขอเสียงตบมือด้วยครับ แล้วก็มีผู้ร่วมทำบุญอีกท่านหนึ่งนะครับขอบคุณท่านผอ.
ครับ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 
ภาคภูมิอย่างสูงครับผมขอให้กิจการร่ำรวยครับกาแฟสวนแก้วมังกรนะครับพร้อมพันเนื้อย่างครับผมท่านรองนายกเทศมนตรีเหนือครับเรียนเชิญท่านรอง
ครับ ครับครับ
ไทยรัฐสารบัญครับผมสวัสดีครับผมท่านครับนี่สายบุญผมเช่นเดียวกันครับนี่ครับผมมอบเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทครับ สาธุสาธุบุญครับสาธุบุญครับ สุดยอดมากครับ โอเคครับผมไปนะครับผมครับท่านผอท่านคุณครูครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณอย่างสูงครับอาจารย์ตั้มครับขออนุญาตนะครับมาอ่าน้องเอิร์ธครับ วาดรูปไปด้วยแล้วก็จินตนาการไปด้วยได้เลยนะครับผม
ครับ
เอ่อ อ่ะลืมไป มากราบขอบคุณหน่อย <laughs> ลืมลืมเห็นตื่นเต้นแทน นะครับ กล่าวกล่าวขอบคุณ
ผมจะเป็นเด็กดีแล้วก็จะทำตามฝัน ให้ทุกคนที่หวังด้วย ให้ทุกคนที่ติดตามด้วย มีความหวังแล้วก็ผมจะทำให้มันสำเร็จครับ ขอบคุณครับ
ตั้งใจอยากจะเรียนอะไรนะ
อ๋อ อยากเรียนสถาปัตย์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมครับ
สถาปัตย์สิ่งแวดล้อมสถานศึกษาที่คิดไว้เลือกไว้หรือยัง
ผมเลือกไว้แล้วครับ <laughs>
เลือกไว้แล้ว เลือกไว้ที่จะไปเรียนที่
อ่า อาสมศิลป์ครับ เพราะ เพราะว่าผมผมเห็นตัวอาคารเขาแล้วก็เขาเขาไม่ได้สอนแค่ สถาปัตย์อย่างเดียวเขาจะสอนเรื่องเกี่ยวกับจิตใจไปด้วยครับ ผมผมชอบอะไรที่เกี่ยวกับความคิดจิตใจ แล้วก็เป็นการลงมือแล้วก็ช่วยเหลือสังคมด้วยครับอันนี้ ผมก็เลยอยากเรียนในในนี้ ครับผม
เห็นบอกว่าเอ่ออยู่กับตายาย นะครับผม ก็สู้ๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณไปยังชายนิรนามนะครับขอบคุณเพื่อนร่วมเดินทางขอบคุณไปยังนะครับ เฮียโจ้นะครับออโต้บอยนะประมวลไทยเซอร์วิสนะครับตอนนี้ภาพนี้ผมตั้งใจนะครับว่าจะทำการ ประมูลนะครับ เสียโจ้เฮียโจ้จากออโต้บอยประมวลไทยเซอร์วิสนะครับตั้งอยู่ที่สี่แยก ตลาดโต้รุ่งเมืองกาฬสินธุ์ครับ ให้ภาพนี้เริ่มต้นนะครับ ห้าพัน บาทกับน้องเอิร์ธเลยนะครับใครจะประมูลเพิ่มเชิญได้เลยครับที่เฟซของผมนะครับเพื่อส่งสะพานบุญเพื่อเป็นสะพานบุญส่งให้น้องเอิร์ธนะครับน้องเอิร์ธฝาก ฝากถึงชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ชื่อกิตเมธสายแสน
กิตเมธนะครับสายสายแสงนะครับ
สายแสน
ครับผมที่ผมลงไว้ที่หน้าหน้าเฟซผมแล้วนะครับอ่ะเชิญนะครับวาดวาดต่อได้เลยครับผมจะตั้มตาม
ครับผม ประวัติศาสตร์ครับ เป็นไดโนเสาร์ในยุคที่มีความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งส่งมาถึงยุคปัจจุบันครับ
ในภาพนี้มีอะไรบ้างนะครับ
ก็จะเป็น อ่า เป็นภาพภูสิงห์ภูกุ้มข้าว แล้วก็เป็น ภาพของหาดดอกแคครับ แต่ว่าเป็นอ่าในในยุคที่เป็นยุคประวัติศาสตร์ที่มีไดโนเสาร์มีอะไรด้วยครับ
ในรายละเอียดของภาพนั้นนะครับ ลงลงในรายละเอียดของของอะไรบ้างครับ
อ่าจะจะมีภาพของภาพทิวแล้วก็เป็นเป็นตัวเด่นก็คือเป็นไดโนเสาร์ครับ
อ๋อเป็นไดโนเสาร์นะครับ
ครับผม
เรียนเชิญครับ ขึ้นมาที่ที่เฟซผมได้เลยนะครับ ก้าวแก่งและมันสมอง เกินกว่าหนุ่มทั่วไปใช้คำว่าอย่างนั้น เขาจะพลิกชีวิตของเขา ด้วย ร่างกาย และจิตใจที่เข้มแข็ง จะซึ้งหรือจะอึ้งขอกราบรบกวนท่านติดตามนะครับ ที่เฟซของ มนุษย์ใหม่นะครับเชิดชัยขายที่ดินได้ครับผมคุณครูเชิดชัยวันนี้
ครับ
แล้วนางอยู่แล้วคนนี้ ตัวบ้านใหม่เหมือนกัน เอ้ยเราบอกเบิ่งแต่เกียร์ตัวย่างไปเปิดงานสามเดือนแล้ว
บาท
อ่าค่ะแคนวาส
บาท มันมันมันนี่
เป็นเม็ด
มันเป็นเม็ดๆมันไม่มันไม่เรียบไปเลย
มันเป็นผ้าใบ
มันดูเป็นบ้านเหมือนเหมือนบ้านสวนนั้นทำอ่ะ
ค่ะเราทำแบบนั้น บ้านโบราณ
แม่น
หายอยู่
บ่อันนั้นบ่ได้วาดก่อนแข่งได้วาดก่อนไปแข่ง
เออนั่นน่ะก็วาดซ้อม
วาดก่อนซ้อมอีก
นะ หนึ่งสองอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสอง